ล่าสุดฉายา วิหก
วิหกโบยบิน
ฉายา
มัน คือยังไงที่เราได้ฉายานี้
บินไปไหน หนูยังไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าความหมายมันคืออะไร ตอนนี้วิหกโบยบิน
วิหกโบยบิน
อ่าบินออกมาอ๋อ โอ้ยขอให้หนูบินไปได้เรื่อยๆ
เออ
<laughs> ก็แปลกดีค่ะเพิ่งเคยมีฉายาครั้งแรกก็ขอบคุณค่ะที่ตั้งให้แล้วขอให้หนูบินอย่างแข็งแรงไปเรื่อยๆนะคะ
อ่า น้อมรับฉายาที่พี่ๆตั้งให้เนาะ
แล้วอ้าว <laughs> อ่ะก็หนูก็ไม่รู้ว่าจะยังไงกับฉายานี้ก็ค่ะจ้างงานหนูด้วยค่ะหนูยังไม่อยากปีกหัก
เออ
จริงๆตั้งแต่เป็นอิสระเราก็มีโปรเจกต์เข้ามาเรื่อยๆค่ะจากหลายหลายช่องทางที่เราได้อ่านบทบ้างอะไรอย่างงี้บ้างเราก็ค่อยๆดูค่ะค่อยๆดูแต่ละอันไปว่าเราอยากเล่นแบบไหนแนวไหน อะไรนะคะ ก็ยังอยาก <laughs> ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกับใครตอนนี้อยากร่วมงานกับทุกๆคนอยากเปิดกว้างใน way ที่เราแบบอยากลองอะไรใหม่ๆด้วยจริงๆค่ะ